เอาล่ะถ้าเกิดพร้อมแล้วนะครับคุณเอ ควักหัวใจเชิญครับ
สนุกตามกันได้ช่วงนี้นะคะ หลายครั้งที่ใจต้องเจ็บ เจอคนไม่จริง เคยโดนทอดทิ้งด้วยคำที่หลอกลวง ครั้งนี้ไม่ยอมเป็นเหยื่อไม่อยากเชื่อใครอีกเลยรักนี้ของเธอก็เลยยังหวั่นใจ อ้าวขอเสียงคนมีหัวใจหน่อยแล้วควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอและค่อยคุยกันต่อได้ไหม ก็รักแท้รักจริงแค่เพียงลมปากดูมันเลื่อนลอย มีคำเป็นร้อยก็ยังไม่อยากฟัง ก็รักนั้นเชื่อกันลำบากไม่อยากเสียใจครั้ง ครั้งนี้ต้องดูที่ใจเธออย่างเดียว ก็ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอและค่อยคุยกันต่อได้ไหม ควักหัวใจออกมาเอาออกมาพิสูจน์เพราะแค่เพียงคำพูดไม่พอ ควักหัวใจออกมาเอาออกมาให้พอและค่อยคุยกันต่อต้องขอเธอดูหน่อย
โอ้สุดยอดนั่นแหละครับเอาล่ะมาต่ออีกคนหนึ่งดีกว่านะครับคุณอ้ำกับเพลง Happy เชิญครับ
<laughs> It might seem crazy what I'm about to say. Sunshine, she's here, you can take a break. I'm hot air balloon that could go to space. With the air, like I don't care, baby, by the way. Let's clap along with me. Clap along if you feel like a room without a roof. So clap along if you feel Happiness is the truth. Clap along if you feel like happiness is to you. So clap along if you feel like that's what you wanna do. You come back news, talking this and that. So give me all you got, you won't hold back. Ooh, I should probably warn you, I'll be just fine. Well, no offense to you, don't waste your time. Here's why. Clap along if you feel like a room without a roof. <laughs> So clap along if you feel like happiness is the truth. So clap along if you feel like happiness is to you. So clap along if you feel like that's what you wanna do. Bring me down, cannot.
โอ้โห101 คนบน W ครับ คุณต้องเลือกแล้วนะครับ สนุกสนานมากหมดเวลาของดวงแล้ว ตอนนี้เป็นเรื่องของฝีมือล้วนๆ101 คนบน W ครับ เชิญโหวตครับ และตอนนี้นะครับ101 คนบน W ทำหน้าที่เสร็จเรียบร้อยแล้วล่ะครับ ขอดูคะแนนครับ โอ้โห 62-39 เรายังไม่รู้คะแนนไหนเป็นของใครนะครับบนเวทีนี้ คะแนนอย่างเดียวไม่พอครับ คุณต้องมีใจที่เด็ดเดี่ยวมากๆครับ เพราะฉะนั้นผมขอดูเงินครับ และนี่คือข้อเสนอของ The Winner Is นะครับเงินสดในรอบนี้ 100,000 บาทจากธนาคารกรุงศรี คุณอ้ำครับ การแสดงเมื่อสักครู่นี้คุณคิดว่าคุณชนะหรือเปล่าครับ
ไม่รู้ว่าจะชนะไหมแต่ว่าเมื่อกี้รู้สึกว่าลอง happy ได้ happy มาก แล้วก็คนในห้องส่งก็ดู happy อะครับ
คำถามเดียวกันครับ คุณเอครับ คุณคิดว่าการแสดงเมื่อสักครู่นี้ของคุณนั้น
ค่ะ
คุณชนะหรือเปล่าครับ
เมื่อกี้ลองควักหัวใจ จูลี่ออกมาทุกคนแล้ว คะแนนเป็นของเอแน่นอนค่ะ
โอ้
เป็นผู้ชนะ ว้า
คะแนนแบบนี้ก็ยากเหมือนกันนะ มันไม่ค่อยห่างกันเท่าไหร่
ค่ะ
แต่มันก็ไม่ได้ใกล้กันเกินไป แต่เพื่อให้การตัดสินใจครั้งนี้ง่ายขึ้นนะครับ ผมมีหนึ่งท่าน ที่จะให้คำแนะนำกับการแสดงเมื่อสักครู่นี้ ขอเชิญพี่หนึ่งณรงค์วิทย์ครับ
สวัสดีครับ ดูจากคะแนนก็ขาดนะครับ แต่ก็ไม่ขาดลอย น้องเอเนี่ยเลือกเพลงเหมาะกับตัวเองมากๆเลยเลยทำให้การแสดงดูมั่นใจไปหมดทุกอย่างเลยนะครับ แต่ โชว์มันดูเป็นเหมือนการแสดงในผับมากไปนิดหนึ่งผมก็เลยแบบ มันเลยเสน่ห์อะไรบางอย่างมันหายไปมันเลยทำให้ไม่น่าค้นหา นี่เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ซึ่งอาจจะผิดก็ได้ ส่วนน้องอ้ำนะครับ ก็ขอบอกว่าเราชอบมากที่เลือกเพลงนี้นะครับ มันร้องยากนะแล้วก็อ้ำก็ทำได้ดี เสียงคุณเป็นคนเป็นเสียงที่มันเป็นผู้ชายเสียงเล็กๆแปลกๆอ่ะมันก้ำกึ่งจะเหมือนฟังเสียงผู้หญิงก็ได้อะไรอย่างเงี้ยก็ถือว่า สำหรับรสนิยมในการฟังเพลงผมอาจจะ ค่อนข้างจะ ชื่นชอบมาทางนี้อะไรเงี้ยครับ
พี่หนึ่งครับ พวกเราอยากรู้ครับสุดท้ายแล้ว พี่หนึ่งโหวตให้ใครครับ
พูดสักขนาดนี้ก็ต้องให้น้องอ้ำครับ
1คะแนนเป็นของคุณแล้วนะอ้ำยังเหลืออีก100คะแนนซึ่งยังไม่รู้เหมือนกัน ผมจะนับถอยหลังจาก3นะครับ สิ้นสุดการนับถือว่าหมดสิทธิ์ในการตัดสินใจนะครับ ผมจะเริ่มนับแล้วนะครับ3 2 1หมดเวลาเก็บเงินครับ101คนมน W ครับ คุณเลือกใครครับ อ้ำครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
และขอเสียงปรบมือให้เอด้วยนะครับผมกับความเชื่อมั่นและความเจ๋งของเอนะครับ ยอดเยี่ยมมากครับขอบคุณเอมากๆนะครับ สุดยอดมาก